สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChanonPodcast ค่ะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีสัญญาณที่น่ากังวลอย่างยิ่งออกมาจากแนวรบด้านตะวันออกของยูเครนค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งสำนักข่าว Reuters เอ พี แล้วก็สถาบันศึกษาสงครามหรือ ไอ เอส ดับเบิลยู ข้อมูลทั้งหมดชี้ไปที่เหตุการณ์เดียวกัน นั่นก็คือการปรากฏตัวของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครน OleksandrSyrskyi ในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของสงครามในตอนนี้เลย
ใช่ครับ เขาลงพื้นที่เมืองโปครอฟสกี้ ซึ่งเป็นจุดที่รัสเซียกำลังโหมบุกอย่างหนักหน่วงที่สุด การที่แม่ทัพเบอร์หนึ่งของประเทศต้องลงไปคลุกฝุ่นที่แนวหน้าด้วยตัวเองแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับ มันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก ๆ
ปกติแล้วคนระดับนี้ควรจะวางแผนภาพรวมจากศูนย์บัญชาการที่ปลอดภัยไม่ใช่หรอคะ การที่เขาต้องไปที่นั่นมันบอกอะไรเราได้บ้าง หรือว่ามันหมายความว่าสถานการณ์ที่นั่นมันเลวร้ายกว่าที่เรารับรู้จากข่าวทั่วไปอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลย การที่ผู้นำสูงสุดต้องลงไปดูสถานการณ์ด้วยตาตัวเองเนี่ย มักจะตีความได้หลายอย่าง แต่ในบริบทเนี้ยสัญญาณที่ชัดที่สุดก็คือ คือข้อมูลที่วิ่งเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการ อาจจะไม่สมบูรณ์ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปจนตามไม่ทัน เขาต้องการเห็นภาพจริงเพื่อตัดสินใจแบบทันทีทันควันเลยครับ
เหมือนกับว่าแผนที่บนโต๊ะกับสภาพความเป็นจริงในสนามรบมันมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันไปแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ตัวตนของนายพลซิร์สกี้เป็นที่รู้กันว่า เป็นสไตล์แม่ทัพภาคสนามอยู่แล้ว เขาเชื่อในการเห็นด้วยตาตัวเอง แต่การไปโปรครอฟส์ครั้งนี้มันมีความเสี่ยงสูงกว่าปกติมาก มันสะท้อนว่ายุทธศาสตร์เดิมที่วางไว้เอ่ออาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว และจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่กับหน้างานเลย
แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องการทหารล้วนๆ
ใจ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก เพราะการลงพื้นที่ของเขาเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับที่มีข่าวใหญ่เรื่องคดีทุจริตในรัฐบาลยูเครน ซึ่งก็มีรายงานจากทั้ง เอ พี และ The Times ข่าวแบบนี้มันบั่นทอนจิตใจทหารที่สู้ตายอยู่แนวหน้าอย่างรุนแรงมากครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ คือกำลังเสี่ยงชีวิตอยู่ แต่กลับได้ยินข่าวว่าเงินที่ควรจะมาสนับสนุนการรบ อาจจะถูกโกงไป มันคงทำให้รู้สึกว่าสู้ไปเพื่ออะไร
ใช่ครับ ดังนั้นการที่ผู้บัญชาการสูงสุดยอมเสี่ยงชีวิตมายืนเคียงข้างพวกเขา มันจึงเป็นการส่งสารที่ทรงพลังมาก ว่าพวกคุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง และผู้นำยังอยู่กับพวกคุณ มันเป็นการเดิมพันทางจิตวิทยาที่สูงมาก เพื่อตรึงสถานการณ์ที่เปราะบางสุดๆเอาไว้
ประเด็นเรื่องขวัญและกำลังใจนี่น่าสนใจมากค่ะ แต่ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นที่จุดจุดเดียวคือโปครอฟกา ซึ่งก็ทำให้ต้องถามต่อนะคะว่า เมืองนี้มันมีความพิเศษอะไร ทำไมรัสเซียถึงยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อยึดที่นี่ให้ได้ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะเสบียงเหรอคะ
เป็นมากกว่าทางผ่านครับ มันคือชุมทางหลักที่ใช้กระจายทุกอย่าง ทั้งเสบียง กระสุน กำลังเสริม ไปยังหน่วยรบต่างๆ ตลอดทั้งแนว ถ้าโปครอฟสค์ถูกยึดหรือแม้แต่ถูกตัดขาด มันก็เหมือน
เหมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่
ใช่เลยครับ เหมือนตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ไปหล่อเลี้ยงแขนขา แนวรบส่วนอื่นๆ ก็จะอ่อนแอลงทันที เพราะขาดแคลนทุกอย่าง
ภาพชัดมากเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากมิติด้านโลจิสติกส์แล้ว ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมที่ทำให้เมืองนี้สำคัญเป็นพิเศษ
มีครับ คือเรื่องภูมิศาสตร์ล้วนๆ หากรัสเซียสามารถเจาะผ่านโปครอฟสค์ไปได้ พื้นที่ด้านหลังเมืองเป็นที่ราบโล่งที่แทบไม่มีแนวป้องกันทางธรรมชาติเลยไปอีกหลายสิบกิโลเมตร มันเหมือนการพังประตูหลังบ้านที่เปิดทะลุไปถึงห้องนั่งเล่นได้เลย
โอ้โห เหมือนกับว่าที่ผ่านมาสู้กันที่รั้วหน้าบ้านมาตลอด แต่ถ้ารั้วนี้พังเมื่อไหร่ ก็ไม่มีอะไรขวางกลางบ้านอีกแล้ว การบุกของรัสเซียจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมากเลยสิคะ
นั่นคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดครับ และดูเหมือนว่ารัสเซียจะรู้จุดอ่อนนี้ดี รายงานจาก Russia Matters ในช่วงวันที่ผ่านมาระบุว่า รัสเซียยึดพื้นที่ไปได้ถึง ห้าสิบเก้า ตารางไมล์ในสัปดาห์เดียว ซึ่งเป็นอัตราที่เร็วอย่างน่าตกใจเมื่อเทียบกับช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้เลย
เร็วขนาดนั้นเลย พวกเขาทำได้อย่างไรคะ มีการเปลี่ยนยุทธวิธีหรือเปล่าคะ
พวกเขาใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า pressure offensive ครับ หรือการบุกแบบสร้างแรงกดดันต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน คือไม่ได้บุกเป็นระลอกแล้วหยุดพัก แต่ใช้ทุกอย่างที่มีทั้งปืนใหญ่ โดรน ทหารราบ โจมตีซ้ำๆและต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ฝ่ายป้องกันของยูเครนได้มีเวลาตั้งตัว จัดกำลังใหม่ หรือแม้แต่พักหายใจ
ฟังดูเหมือนเป็นการชกที่ไม่ให้คู่ต่อสู้ตั้งการ์ดได้เลยนะคะ คือโจมตีซ้ำๆที่จุดเดิมจนกว่าจะพังลงไป ซึ่งมันคงสร้างความตึงเครียดมหาศาลกับทหารยูเครน
การรุกของรัสเซียอย่างเดียว แต่มันเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบ ที่ปัจจัยลบหลายอย่างมันถาโถมเข้าใส่ยูเครนพร้อมกันพอดี
พายุที่สมบูรณ์แบบ หมายความว่ามีปัญหาอื่นอีกนอกจากการบุกของรัสเซีย
ใช่ครับ อย่างที่สองที่สำคัญมากคือ ฝั่งยูเครนเองก็กำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนอย่างหนัก ข้อมูลจาก Reuters ยืนยันตรงกันว่า ตอนนี้ทั้งกระสุนปืนใหญ่และกำลังพล อยู่ในภาวะตึงตัวมากทำให้ไม่สามารถยิงตอบโต้การโจมตีของรัสเซียได้ทุกลูก และต้องยืดเวลาประจำการของทหารบางหน่วยออกไปอีก
เรื่องการขาดแคลนนี่เป็นปัญหาเรื้อรังมาสักพักแล้วใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าปกติ หรือว่าเป็นเพราะรัสเซียเลือกโจมตีในจังหวะที่รู้ว่ายูเครนกำลังเปราะบางที่สุด
เป็นทั้งสองอย่างประกอบกันครับ ปัญหามีอยู่แล้ว แต่รัสเซียฉลาดพอที่จะเลือกเร่งเกมในจังหวะที่ยูเครนอ่อนแอที่สุด และมันก็มาเจอกับปัจจัยที่ สาม ที่เราคุยกันไปตอนต้น คือปัญหาการเมืองภายในเรื่องทุจริตที่บั่นทอนกำลังใจ และปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องจังหวะเวลาครับ
จังหวะเวลาเหรอคะ
ครับ รัสเซียรู้ดีว่าช่วงปลายปีแบบนี้ เป็นช่วงที่ความช่วยเหลือจากชาติตะวันตก อาจจะชะลอตัวลงตามกระบวนการงบประมาณของแต่ละประเทศ การสร้างความได้เปรียบครั้งใหญ่ให้ได้ก่อนสิ้นปี จึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์และการเมืองสูงมาก มันคือการฉวยโอกาสในช่วงที่คู่ต่อสู้กำลังอ่อนแอที่สุดจากทุกทิศทาง
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่ากลัวนะคะ ทั้งการบุกที่หนักหน่วง ปัญหาขาดแคลนของตัวเอง ปัญหาการเมืองภายใน แถมยังเป็นช่วงเวลาที่การสนับสนุนอาจจะไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้มุ่งเป้าไปที่โปครอฟสเกาทีนี้มาถึงคำถามที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วล่ะค่ะ ถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดขึ้นจริง หากโปครอฟสเกาถูกยึด ผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างไรคะ
ผลกระทบมันจะไม่จบแค่เมืองเดียวครับ แต่มันจะเป็นลูกโซ่ หรือที่เรียกว่า domino effect ที่น่ากังวลอย่างน้อย ห้า ด้านอย่างใหญ่เลยทีเดียว
ขอทีละด้านเลยค่ะ ด้านแรกคืออะไรคะ
ด้านแรกคือการถอยร่นครั้งใหญ่ อย่างที่บอกไปว่าหลังโพครอฟสกี้เป็นที่ราบโล่ง ถ้าแนวรับตรงนี้แตก ยูเครนอาจต้องถอยลึกเข้าไปในแผ่นดินอีก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร เพื่อหาแนวตั้งรับใหม่ที่พอจะมีที่มั่นทางธรรมชาติบ้าง
การต้องถอยร่นไกลขนาดนั้นในภาวะที่กำลังถูกไล่ตาม มันมีความเสี่ยงที่จะทำให้หน่วยทหารแตกพ่ายหรือเสียขวัญกำลังใจไปเลยใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่การเดินถอยกลับไปตั้งหลักเฉยๆ
ถูกต้องครับ การถอยร่นอย่างเป็นระเบียบภายใต้แรงกดดันเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งเลย ความเสี่ยงที่จะเกิดความโกลาหลและการสูญเสียมีสูงมาก นั่นคือโดมิโนตัวแรก ตัวที่สองที่ล้มตามมาทันทีคือ เส้นทางส่งกำลังบำรุงถูกตัดขาด แนวรบทั้งหมดในโดเนสคากจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตทันที
ก็คือปัญหาการขาดแคลนที่มีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกหลายเท่า
ใช่ครับ และมันจะนำไปสู่โดมิโนตัวที่ สาม คือ ความเสี่ยงที่จะถูกล้อม สถาบัน ไอ เอส ดับเบิลยู ชี้ว่าลักษณะการบุกของรัสเซียตอนนี้ มันเป็นรูปคล้ายๆตัว U หรือก้ามปู ถ้าพวกเขายึดโปครอฟสค์ก็ได้ ก็เหมือนกับขาก้ามปูข้างหนึ่งสำเร็จ และอาจจะพยายามเคลื่อนที่เพื่อปิดล้อมกองกำลังยูเครนที่ยังอยู่ในแนวรบส่วนอื่น ซึ่งการถูกล้อมคือฝันร้ายที่สุดของทหารในสนามรบครับ
พอฟังผลกระทบ สาม ข้อแรกแล้ว ก็ย้อนกลับไปเข้าใจเลยว่าทำไมนายพลเซียร์สกี้ถึงต้องยอมเสี่ยงไปที่นั่นด้วยตัวเอง เพราะเดิมพันมันสูงขนาดนี้นี่เอง แล้วผลกระทบในภาพที่ใหญ่กว่านั้นล่ะคะ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์
นั่นคือโดมิโนตัวที่ สี่ ครับ รัสเซียจะได้เปรียบทางจิตวิทยา หรือที่เรียกว่าโมเมนตัมกลับมาอย่างมหาศาล ชัยชนะครั้งสำคัญแบบนี้จะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองระหว่างประเทศทันที มันอาจจะทำให้จุดยืนของรัสเซียในการเจรจาในอนาคตแข็งกร้าวขึ้น และอาจทำให้บางประเทศที่เคยลังเล เริ่มเอนเอียงไปทางฝั่งรัสเซีย
และนั่นก็น่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อโดมิโนตัวสุดท้าย
ถูกต้องครับ โดมิโนตัวที่ ห้า ที่อันตรายที่สุดคือความช่วยเหลือจากตะวันตกอาจชะงักงัน ภาพของการเสียเมืองยุทธศาสตร์ ประกอบกับข่าวฉาวเรื่องการทุจริตที่ออกมาพร้อมกันพอดี มันอาจสร้างความกังขากับชาติพันธมิตรได้ว่า การให้ความช่วยเหลือต่อไปจะคุ้มค่าหรือไม่ หรือเงินช่วยเหลือจะถูกใช้อย่างโปร่งใสหรือเปล่า ความลังเลนี้อาจทำให้กระบวนการอนุมัติความช่วยเหลือรอบต่อไปล่าช้าออกไป ซึ่งสำหรับยูเครนแล้ว เวลาทุกวินาทีมีค่าเท่ากับชีวิตในสนามรบครับ
มันคือวงจรอุบาทว์เลยนะคะ พอสถานการณ์ในสนามรบแย่ลง ก็ยิ่งทำให้การสนับสนุนจากภายนอกสั่นคลอน พอการสนับสนุนสั่นคลอน สถานการณ์ในสนามรบก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก จากการเจาะลึกทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่าการที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดต้องลงไปที่แนวหน้า ไม่ใช่แค่เรื่องยุทธวิธี แต่เป็นการส่งสัญญาณว่ายูเครนกำลังเดิมพันทุกอย่างที่โปครอฟสค์และกำลังต่อสู้กับสงครามหลายด้านพร้อมกัน ทั้งการรุกของรัสเซีย ปัญหาภายใน และความไม่แน่นอนจากพันธมิตร
สิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในวันต่อ ๆ ไปหลังจากนี้คือยูเครนจะสามารถใช้การลงพื้นที่ของนายพลเซียสกี้เพื่อกอบกู้สถานการณ์ ตรึงแนวรับนี้ไว้ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลนี้ได้หรือไม่ เพราะผลลัพธ์ที่โปครอฟสค์ ไม่ได้ตัดสินแค่ชะตากรรมของเมืองเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทิศทางของสงครามทั้งหมดในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง และอาจเป็นตัวกำหนดสมดุลอำนาจของสงครามไปตลอดทั้งปีหน้าเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามจนจบ หวังว่าการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง ChanonPodcast เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสำคัญในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ